เมนูแกงเขียวหวานนั้นหมายถึงอะไรหวานครับแอปอ่องอใช้วัตถุดิบใดเป็นส่วนประกอบหลักของเมนูนี้ครับ
What the fuck
ยืนยันคำตอบตอบว่า
กระเพาะหมูทอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีมึงฉีกไปไหนเนี่ยโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
ดีนะกูไม่ตอบผิดทุกข้อไม่งั้นกูต้องมาทน
รามูเนะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คุณคุณมาทำอะไรที่นี่ฮะ
มาเป็นแขกรับเชิญครับ รายการ Hungry Game
โอ้โหขอบคุณมากมึงยังอ่านชื่อถูก
ภาษาบ้านๆก็ยังไม่ได้แดกอะไรมาเลย
ปกตินี่เวลาไปเล่นเกมโชว์นี่ปกตินี่เซียนขนาดไหนฮะ
จังหวะไหนเกมมันเข้าทางเราก็ได้ เกมไหนเราแบงค์แบงค์เราก็อ่ะจบไม่ได้ แต่วันนี้ก็น่าจะใช้ความหิวเป็นแรงขับ
คุณคิดว่าวันนี้คุณจะเอาชนะเกมของเราได้ไหมฮะ
ผมต้องดูก่อนว่ามันเกมอะไร ถ้าเกิดมันเป็นเกมอะไรที่แบบผมไม่ถนัดเลย อย่างเช่นใช้ความเร็วอะไรเงี้ยใช้ความเร็วแบบเรียงของอะไรเงี้ย
อ่า
ผมจะไม่ค่อยถนัดเกมแบบนั้น
อืมโอ้บังเอิญจังเลยฮะเราเอาเกมเลี้ยงของมาพอดีฮะ <laughs> จบแล้ว
จบแล้วกูไม่ต้องแดกนะรายการนี้แม่งเหมือนให้เอามานั่งดูคิมแดกเนี่ยร้านนี้มีชื่ออะไรครับ
เราเล่นเราเล่น นะครับ ร้านนี้ชื่อ Delight ครับเป็นห้องอาหาร
ดีไลท์เป็นห้องอาหารเมื่อคืนผมก็นอนที่นี่ก็เลยเปิดลงมา
อยู่ในโรงแรม อ๋อ
เอ๊ะโรงแรมชื่ออะไร
มึงมานอนแท้ๆไม่ใช่เรื่องไงวะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในรายการเลยฮะ
ได้ครับผม
ครับผม
เจอกัน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคร
สวัสดีครับ
ับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hungry Game นี่คือรายการเกมโชว์ที่มีความหิวเป็นเดิมพันและมีของรางวัลเป็นอาหารรสเลิศนะครับผมหลายๆคนนี่ต้องเคยเห็นเขาจากหลายๆสื่อแน่นอนหมูเติ้ล
Hungry Game
Buffet Channel จริงๆแล้วหมูเติ้ลเนี่ยเคยทำคอนเทนต์ด้วยกันแต่เป็นคอนเทนต์ที่เราไม่อยากนึกถึงอีก
ขนลุกอ่ะ
ตอนนี้พีคๆสุดก็ไปออกหกฉากครับจารย์
หกฉากครับจานใช่ครับ
อาของ Workpoint นะครับผมเวลาเล่น
ใช่ครับ
TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมจะต้องเจอคลิปคุณเสมอเลยที่เขาดูดมา
อืม ฝากสแปมด้วยดิ ฝากลบ ฝากเฮียอะไรด้วย พวกเฮียนั่นดูดเขาดูดเก่ง
บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเติ้ลต้องประทับใจแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหาร Delight at DoubleTree by Hilton Sukhumvit Bangkok ครับผมซึ่งห้องอาหารที่เนี่ยเรียกว่ามีอาหารนานาชาติต่างๆมากมายเลยอย่างวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นลายบุฟเฟ่อาหารซีฟู้ดนานาชาติที่นี่ก็มีหมด
ได้ผมได้หมด
แม่
ผมได้อาหารทุกชาติ
อย่างเกาหลีนี่ได้ไหมอย่างเกาหลีนี่ได้ไหมอย่างพี่ชาย
ได้ครับได้ โอปป้า
ไก่
โอบโอ่ง
กุ้ง
โอบวุ้นเส้น
เออโอเคได้อยู่
เทียบ
ใครที่ชอบแบบเป็น à la carte ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยและที่สำคัญวันนี้เขามาในธีมแบบอาหารไทยหลากหลายภาคเป็นลายที่อยู่ในธีม Taste of Thailand ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงลายของหวานด้วย
จริงๆผมชอบอาหารภาคอีสานกับภาคใต้ ถ้าอีสานนี่ก็ซอยจุ แต่ถ้าเกิดภาคใต้ก็จะเป็นพวกแบบแกงไตปลาพวกขนมืจีนน้ำยาปู
อ ม แต่ว่าคุณเติ้ลเนี่ยจะเอาชนะเกมของเราได้หรือไม่ต้องมาเจอเกมนี้ครับ Taste of Thailand
และพบกันช่วงหน้าครับ
พักสักครู่เดียวไม่ใช่นะต่อย Taste of Thailand ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอบคำถาม ห้า ข้อเกี่ยวกับเมนูประจำภาคต่างๆของประเทศไทย จากนั้นจะต้องเลือกคำตอบที่ถูกต้องให้ได้ ตอบถูกได้กิน ตอบผิดอดกิน และสิทธิ์ในการกินจะเป็นของพิธีกรนั่นเอง ผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้สิทธิ์กินฟรีได้ และต้องใช้สิทธิ์ก่อนอาหารจะมาเสิร์ฟเท่านั้น โดยตลอดทั้งรายการสามารถใช้ได้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หากผู้เข้าแข่งขันตอบถูก สาม ข้อขึ้นไป จะได้รับรางวัลปลอบใจจากทางร้านไปนั่นเองครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราเข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งกันแล้วนะฮะคำถามข้อนี้คือคำถามที่เกี่ยวกับอาหารภาคใต้คำถามถามว่าคำว่ากอและในเมนูไก่กอและมีความหมายว่าอะไรครับข้อ A ฮะเสียบไม้ข้อ B ฮะกลิ้งข้อ C ฮะกะทิ
กลิ้งไก่กอและกอและกลิ้งกอและกลิ้งอาจจะมีรากศัพท์มา
วิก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 จอกจอกวิกกุลีตีแกวด
กิ้งอ่ะมีส่วนมีสิทธิ์แต่กะทิผมว่าอาจจะไม่ใช่หรือว่าเสียบไม้เสียบไม้ก็คือ basic มากๆเลยมันไม่น่าจะซับซ้อนอะไรอ่ะก็คืออาจจะเป็นภาษามลายูที่แบบว่ากอและกลิ้งกอและกลิ้ง
อืม อ๋อคิดว่ามันเป็นแบบกะเล็กกะลิ้งกะลิ้งอย่างเงี้ยนะ
เออคำคำภาษาอาจจะใกล้เคียงกัน
อ่าโอเคถึงเวลาที่คุณต้องยืนยันคำตอบแล้วนะฮะยืนยันคำตอบตอบว่า
กลิ้งครับ
และนี่คือคำตอบครับ แล้วก็ และ ถูกต้องนะครับโอ้โห จากข้อมูลของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลานะครับระบุเอาไว้ว่าไก่กอและหรือว่าไก่คอและเป็นอาหารมาลายูโดยคำว่ากอและนะฮะหมายถึงกลิ้งก็คือการที่เอาไก่เนี่ยไปกลิ้งบนไฟครับเราเลยเรียกเมนูนี้ว่าไก่กอและ
ไก่กอและ
อาหารรสเลิศที่คุณจะได้รับนะฮะนั่นก็คือยำขมิ้นทะเลและไก่สเต๊ะครับรอกินได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะฮะคุณหมูเติ้ลได้กินนะครับ
ได้ครับ
โอ้โห
แบ่งบ้างเอาป่ะกินเปล่าผมแบ่งได้นะ
เอาจริงผมไม่อยากลองนะอุ๊ย
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ใจดีขนาดนี้เลย
เออเอาเลยเอาเลยได้ได้
คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลย
แดกนะแดกนะ
โทษทีโทษทีนี่ก็คือตัวไก่สเต๊ะนะเนี่ยให้ดูกันอ
หนึ่งสืองสาม
ม
อืม
อืมตัวน้ำจิ้มที่เขาจิ้มมาเนี่ยอร่อยมากเลยมันมีความเข้มข้นตัวอาจารย์นี่เป็นไง
กลมกล่อมเปรี้ยวหวานตามสไตล์
ซึ่งถือว่าดีนะมันเป็นไก่ที่หนานะเพราะฉะนั้นจานไก่สเต๊ะนี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเนี่ยฮะยำขมิ้นนะฮะ อืม
อืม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 
เฮ้ยนี่หอมกลิ่นหอมเลยอ่ะ
จริงๆอ่ะตัวผมมันไม่ค่อยชอบกินรสชาติเปรี้ยวนะผมว่าอันเนี้ยเปรี้ยวพอดีแล้วหอมขมิ้น
แล้วพอกินคู่กับตัวที่เป็นขมิ้นที่เขาหั่นมาแล้วอ่ะโหดีเลยอ่ะ
หอม
หอมมากแม้ว่ามันจะเป็นอาหารใต้ก็จริงแต่ว่าวัตถุดิบหรือเมนูเนี่ยสดแล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไป
อ่ะ ทอดไม่เผ็ดเกินไป
เป็นเมนูเปิดที่ดีเพราะฉะนั้นในข้อแรกนี้นะครับผมหมูเติ้ลได้กินนะครับ เอาละตอนนี้ผ่านไปหนึ่งข้อแล้วนะครับคุณหมูเติ้ลนะฮะตอบถูกไปหนึ่งข้อและสิทธิ์กินฟรียังอยู่ครบถ้วนมาดูกันดีกว่าในข้อที่สองนี่นะฮะเขาจะได้กินต่อเนื่องหรือไม่นะครับผมในคำถามข้อนี้นะฮะจะเป็นอาหารภาคกลาง
ครับผม โอ้โห ผมคนกรุงเทพตอบถูกอยู่แล้วก็แล้ว
อ่า ถ้าพูดถึงอาหารภาคกลางนะครับหนึ่งในอาหารที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะฮะนั่นก็คือแกงเขียวหวานนะซึ่งเมนูแกงเขียวหวานนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรียกว่าอยู่คู่คนไทยกันมานานมากคำถามถามว่าเมนูแกงเขียวหวานนั้นหมายถึงอะไรหวานครับข้อ เอ รสชาติดั้งเดิมของแกงข้อ บี สีของแกงและข้อ ซี ชื่อของคนทำแกงครับ
ผมเหมือนเคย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 รู้มาเหมือนกันแต่ไม่รู้ถูกป่ะนะรสชาติดั้งเดิมของมันคือหวานเขาไม่น่าจะตั้งตามสีหรอกเขียวอ่อนคือสีเขียวหวานเข้มคือสีเขียวขมเหรอ
สมมติเจ๊หวานเนี่ยเป็นคนทำสูตรคนแรกแล้วแกงเป็นแกงเขียวเลยเป็นแกงเขียวหวานหรือเปล่า
คิดว่าไม่น่าใช่
อ่าคิดว่าตัดข้อนี้ทิ้ง
เออ
ยืนยันคำตอบตอบว่าข้ออะไรครับ
รสชาติดั้งเดิม
รสชาติดั้งเดิมของแกงและนี่คือคำตอบครับ แล้วก็ และ ไม่ใช่ชื่อคนทำแกงนะครับผม ตอบไปแล้วเรียบร้อยและคำตอบคือ ผิดนะครับผมโอ้โห คำตอบที่ถูกต้องคือสีของแกงนะครับผม
อ๋อเหรอ
จากข้อมูลของเว็บไซต์ The Matter นะฮะได้ระบุไว้ว่าชื่อแกงเขียวหวานมาจากสีของน้ำแกงครับเพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยการปรุงรสแกงเขียวหวานเนี่ยจะปรุงเพียงแค่รสเค็มเท่านั้นส่วนความหวานเนี่ยจะได้จากความหวานโดยธรรมชาติจากพวกกะทิเนื้อสัตว์หรือผักต่างๆแต่ว่าสีสันเนี่ยณสมัยนั้นเนี่ยแกงส่วนใหญ่จะเป็นทางสีเหลืองสีน้ำตาลและสีเขียวเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นสีของหวานเขาก็เลยเรียกสีเขียวนี้ว่าเขียวหวานเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับตอบผิดไม่ได้กินนะครับอาหารรสเลิศที่คุณพลาดไปนะฮะก็คือแกงเขียวหวานไก่และเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆโอ้โห
อ๋อ อ่า
แต่คุณอ่ะยังมีสิทธิ์กินฟรีอยู่นะฮะถ้าคุณใช้สิทธิ์กินฟรีข้อนี้คุณจะได้กินแกงเขียวหวานไก่กับข้าวสวยร้อนๆนี้เลย
ผมยังไม่ใช้
คุณรอเก็บทีเด็ดเลยใช่ไหมโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเขาเลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นพิธีกรได้กินนะครับ
เออ
นี่ครับผมโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานที่เขาผสมตัวขมิ้นลงไปมันเลยมีความสีเข้มมากขึ้นสีเลยก็ออกมาเป็นแบบนี้
ขมิ้น เพราะที่เนี่ยแบบเด่นเรื่องขมิ้นเพราะเขาปลูกต้นขมิ้นใต้เคาน์เตอร์
ใช่เวลาเด็ดออกมาปุ๊บนะฮะนั้นม้วนพันแล้วก็
อ๋อ
ทานแล้วนะครับ มันมีความหอมที่แตกต่างจากแกงเขียวหวานปกติอะแล้วเนื้อไก่โคตรนุ่มเลย
จริงป่ะ
นุ่มยิ่งหายเลย
ดีนะกูไม่ตอบผิดทุกข้อไม่งั้นกูต้องมาทน
อ่ะมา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 จิ้ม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 
มามาขอลองเลยนะขอลองชิมคำหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยอย่างที่บอกว่ะคือรสชาติอินเตอร์นะความรู้สึกอะแกงเนี่ยรสชาติไทยแต่ไก่เนี่ยพอมันมีขมิ้นอะมันมีความไก่คาราเกะหน่อยๆเอ้ยอร่อยจริง
เฮ้ยเป็นไง อืม มันเหมือนไก่หมักหน่อยๆ ผมว่าเขาฉลาดกับการใช้ขมิ้นถือว่าทำให้จานนี้อร่อยเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับผมแกงเขียวหวานและข้าวสวยนะครับผมได้กินนะครับเย้
เขาฉลาด
เอาละครับผ่านไปสองข้อแล้วนะครับคุณหมูเติ้ลนะฮะตอบถูกหนึ่งข้อผิดหนึ่งข้อสิทธิ์กินฟรียังอยู่ครบนะครับในข้อนี้นะครับจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอาหารอีสานครับจะบอกว่าเมนูอาหารอีสานเนี่ยไม่ใช่แค่ดังแค่เฉพาะในไทยเมนูอาหารอีสานเนี่ยดังไปไกลระดับโลกจนกระทั่งเว็บไซต์อาหารของประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดอันดับยกย่องอาหารอีสานจานหนึ่งเอาไว้คำถามฮะเมนูใดต่อไปนี้ที่ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในจานเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง ของเว็บไซต์ Eater New York ของสหรัฐอเมริกา
ครับผม
ข้อ A ฮะส้มตำปลาร้าข้อ B ครับน้ำตกเนื้อย่างและข้อ C ฮะลาบเป็ด
What the fuck เอาจริงนะส้มตำส้มตำผมว่าผมตัดไปเพราะส้มตำมันถ้าจะได้มันก็น่าจะได้มานานแล้วปะน้ำตกเนื้อย่างเนี่ยมันก็น่าจะ
อ่ะ
local ทั่วไปที่ฝรั่งก็รู้จักแล้วลาบเป็ดเนี่ยมันก็ค่อนข้างลึกประมาณนึงนะแล้วลาบเป็ดอ่ะผมว่ารสชาติมันสากลนะจริง
อืมอืม
ที่ผมคิดนะส้มตำเนี่ยรสชาติไม่ไม่ค่อยสากลเท่าไหร่ส่วนเนื้อย่างน้ำตกเนี่ยผมว่า texture ของรสชาติมันไม่มันไม่พอที่จะได้รางวัลปะวะมันก็คือแค่ยำเนื้อ
หมายถึงยำเนื้อย่าง
ยำเนื้อดูดเนี่ย
ว่าจะเมนูใดต่อไปนี้นะฮะถูกจัดให้เป็นหนึ่งในจานเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ
ของเว็บไซต์ Eater New York ของสหรัฐอเมริกายืนยันคำตอบตอบว่า
กระเพาะหมูทอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีมึงฉีกไปไหนเนี่ย
ผมว่าลาบเป็ดผมตอบลาบเป็ด
ลาบเป็ดนะครับยืนยันคำตอบนะครับผมมาดูกันนะฮะว่าเขาจะได้กินอาหารจานโปรดอีกหนึ่งลายหรือไม่มาดูกันครับและนี่คือคำตอบครับ และโอ้โหลุ้นสุดๆเลย หันหน้ามามองผมฮะ ถูกต้องแล้วครับ เว็บไซต์ Eater New York นะได้เผยข้อมูลนะครับว่าคุณโรเบิร์ตไซเซมาซึ่งเป็นนักวิจารณ์อาหารอาวุโสนะครับผมของเว็บไซต์นี้ได้จัดอันดับให้เมนูลาบเป็ดนะครับของร้านแซ่บๆซึ่งตั้งอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้นะครับผมเป็นอาหารจานเด่นประจำปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง โดยลาบเป็ดร้านนี้นะฮะเขาจะใช้เนื้อเป็ดบดตับเป็ดและก็เครื่องในต่างๆนะครับมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกันพร้อมกับเครื่องปรุงรสเผ็ดและเปรี้ยวนะฮะประกอบกับตัวเนื้อผักกาดหอมนะฮะสมุนไพรต่างๆมาช่วยเสริมรสชาตินะครับทำให้ได้เป็นเมนูในจานเด่นและที่สำคัญในสิบอันดับที่จานเด่นมีอาหารไทยแค่จานเดียวเท่านั้นที่ติดซึ่งก็คือลาบเป็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อนี้ตอบถูกได้กินนะครับ นี่คือ
ลาบแบะ
ลาบเป็ดย่าซึ่งเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเคียงแล้วก็ไข่ต้มนะฮะ
โอ้โหหอมว่ะเป็นลาบที่มีความแห้งอะแล้วพอมันแห้งแล้วมันแบบมันรู้สึกแบบ smoky อะนุ่มแบบได้เคี้ยวอะชิมเพื่อน
เฮ้ยให้ชิมอีกแล้วสงสัยเทปนี้จะเป็นเทปที่เรากันแบ่งกันชิมนะฮะเอาแต่กลิ่นนี่ใช่เลยนะกลิ่นปกตินี่ใช่
กลิ่นใช่หอมอร่อยอร่อยวะอร่อยอร่อยอร่อย
อืมเข้าใจแล้วมันมีความฉ่ำได้เคี้ยวอะไอตัวเป็ดอะที่เขาสับมาเหมือนคล้ายๆเอ็นหมูหน่อยๆอืม
อร่อย กลิ่นเป็ดยังอยู่นะกลิ่นแบบความหอมของเป็ด
แล้วก็ตัวเครื่องเทศพวกข้าวคั่วเครื่องอะไรเงี้ยอันนี้เข้าถึงเลยแม้ว่าจะไม่มีน้ำแต่เรารู้สึกว่ามันไม่แห้งเลยมันเหมือนกับตัวเครื่องมันเข้าเนื้อไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับในข้อนี้ให้เขากินเพลินๆไปเลยครับเพราะว่าเขาได้กินนะครับ
ใช่
เอาละครับตอนนี้ผ่านไปสามข้อตอบถูกสองข้อผิดหนึ่งข้อสิทธิ์กินฟรียังอยู่ครบนะครับในข้อนี้นะครับผมจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอาหารภาคเหนือมีหนึ่งในอาหารเหนือนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหรือคุณอาจจะไม่เคยได้ยินเลยเมนูนี้มันชื่อว่าแอปอ่องอลักษณะของแอปเนี่ยมันก็คือจะเป็นเหมือนห่อหมกแต่มันจะต่างจากเมนูแอปปกติเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยได้ใส่วัตถุดิบบางอย่างลงไปคำถามฮะแอปอ่องอใช้วัตถุดิบใดเป็นส่วนประกอบหลักของเมนูนี้ครับข้อ A ฮะตับควายข้อ B ฮะเนื้อกบและข้อ C ครับสมองหมูฮะ
แอปเนี่ยคือคือการหมกอ่องเนี่ยต้องอาจจะมาจากกบสมองหมูนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะมันก็ใกล้จีนป่ะแล้วจีนเขากินสมองหมูอะแต่ผมว่าไม่น่าห่อหมกเนี่ยมันน่าจะเป็นอาหารบ้านๆมากกว่าแล้วชาวบ้านไม่น่าจะเอาสมองหมูมาทำห่อหมกหรอก
แอปอ่องอใช้วัตถุดิบใดเป็นส่วนประกอบหลักนะครับยืนยันคำตอบตอบว่า
ตับควายครับ
ตับควายข้อ A นะครับผมยืนยันแล้วนะฮะและนี่คือคำตอบครับ จะได้กินอีกข้อหนึ่งหรือตอบผิดในข้อนี้นะครับ
แน่เลย
แล้วก็และ ผิดนะครับผมโอ้โห
แล้ว
คำตอบที่ถูกต้องก็คือสมองหมูนะครับผมโอ้โห แอปอ่องอนะฮะก็คือการนำสมองหมูสดๆมาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงนะครับจากนั้นเนี่ยห่อด้วยใบตองหลังจากนั้นเนี่ยนำไปปิ้งไฟอ่อนๆนะครับจนสุกรสชาติจะมีความหอมมันนะครับผมเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับตอบผิดไม่ได้กินนะครั
อ่า
บอาหารรสเลิศในข้อนี้นั่นก็คือข้าวซอยไก่ฮะ
ข้าวซอยไก่เป็นที่มันเป็นเส้นๆป่ะ
สวยงาม ใช่ใช่
ผมว่าผมยังไม่เอาอะข้าวซอยไก่ผมอยากได้ไก่ซอยข้าวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ใช่ไก่ซอยข้าวแหละมึงเนี่ยแหละเป็นคนซอย
ยังไม่ใช้
ยังไม่ใช้เข้ากับว่าคุณเก็บสิทธิ์นี้ไป
ผมเดานะว่าอันที่ห้าน่าจะเป็นของหวานถ้าผมตอบผิดอย่างน้อยผมก็ได้ตบหวานหน่อย
คุณกะว่าคุณไป safe zone ในข้อสุดท้ายเลย
ใช่ใช่ใช่ผมไม่รู้ว่าจะผิดหรือถูกอย่างน้อยข้อสุดท้ายผมได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ในเมื่อเขาไม่ใช้สิทธิ์ในข้อนี้อาหารรสเลิศเป็นของผมนะครับ นะฮะซึ่งเขาก็จะมาเสิร์ฟตัวที่เป็นแกงข้าวซอยเนี่ย
แล้วเสิร์ฟทาโร่ด้วยเหรอ
นะไม่ใช่อันนี้บะหมี่ ทะลุ ไม่ใช่ปลาเส้นมึงกินอาหารในโรงแรมมึงกินปลาเส้นเหรอ ก็จะมีตัวที่เป็นแกงนะครับที่เป็นแกงไก่แล้วก็มีกรอบแล้วก็พวกเครื่องเคียงผักดองแต่ตัวนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวผมต้องชิมก่อนว่ามันคืออะไร
เครื่องเคียง มันคือพริกเผาไง
ใช่เหรอ
เออข้าวซอยเขาใส่พริกเผากัน
อ๋อน้ำมันพริก
น้ำมันพริกเออ เฮ้ยไปชิมเปล่าๆได้ไงคุณ
อือ
มันคือพริกไอ้สัตว์ไอ้คิม
เฮ้ยแต่ว่าหอมดี
มึงจะทาตัวไหมล่ะมันหอมขนาดนั้นน่ะเป็นโลชั่นเลยไหมล่ะ
แป๊บนึงมึงกดอะไรเนี่ยมึงกดที่ไม่ได้กินเหรอ
เครื่องเคียงด้วยดิผักดองด้วยผักดองด้วย
ไก่ไก่เขาดูนุ่มทุกอันเลยอ่ะ
ผักดองผักดองผักดองคิมผักดองคิม
แป๊บนึงดิกูแต่งร้อนอยู่เอ๊ะมึงเร่งจังเลยนี่นะฮะผักดอง
อ่าเฮียผักดองเด่นไปได้สัตว์ตักซะเยอะ
นี่คุณเร่งผมอ่ะรายการเฮียอะไรแขกรับเชิญมาเร่งพิธีกร
อุ้ยแซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บยั่วยั่วจ้า
เอ้ยแล้วก็ โอ้โห ในจานมะนาว
ยั่วจ้ายั่วยั่วจ้าโอ้ยเข้าตาจ้าเฮีย
เออบีบไปโอ้ยเหี้ยเขาถาม เจ็บ อื้อหือเชี่ยอร่อยสัตว์
จริงนะ
คุณลองชิมไหมล่ะ
อ่ะได้ถ้าแต่ถ้าไม่อร่อยคุณพูดตรงๆเลยนะไอ้คิมถ้าเกิดอร่อยผมพูดอร่อยถ้าไม่อร่อยผมผมพูดเลยไม่อร่อย
เดี๋ยวคุณจะคิดว่าผม อ่ะลองดู
อร่อย ไก่มันกินขมิ้นอีกแล้วแล้วแม่งเข้าสโลแกนร้านเนี้ยไก่หมักขมิ้นพ่อครัวขมักขมิ้น
เฮ้ย
เฉียบ
คุณชอบส่วนไหนสุด
ผมว่าต้องผสมว่ะเส้นนิ่มเส้นกรอบไก่น้ำซอสเครื่องเคียงทุกอย่างเหยาะคือเขาใส่มาให้มันกลมกล่อมอ่ะงั้นเดี๋ยวให้คิมบรรเลงเพลิดเพลินไปกับอาหารจานนี้ของเขาก่อน
นะครับผมบอกเลยครับว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าข้อนี้ผมได้กินนะครับโอ้ เอาละครับผ่านไปสี่ข้อถูกสองผิดสองและสิทธิ์กินฟรีที่เก็บมาจนถึงข้อสุดท้ายนะฮะสำหรับหัวข้อในอาหารรสเลิศในข้อนี้นะฮะคือของหวาน
อ่า
อ่า อ่ะมาคำถามดีกว่าของหวานของไทยที่โด่งดังและขึ้นชื่อไปทั่วโลกเมนูนั้นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงฮะปกติเป็นคนกินข้าวเหนียวมะม่วง
กินชอบ
อ่าชอบเลยใช่ไหมนอกจากจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของคนไทยแล้วมันจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของภูมิภาคเอเชียอีกด้วยเพราะว่าไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่มีเมนูข้าวเหนียวมะม่วงคำถามถามว่าข้าวเหนียวมะม่วงของประเทศฟิลิปปินส์มีชื่อว่าอะไรครับข้อ A ฮะปูมายาโตข้อ B ฮะปูตามาโยและข้อ C ครับปูโตมายา
ผมตอบข้อ B เอ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวดิวิเคราะห์กันดิ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้จักภาษาฟิลิปปินส์ปูมายาโตไม่ไม่ไม่น่าใช่เหมือนแบบชื่อแบบของขลังว่า
ปูตามาโยอ่ะ
มีคำว่ามาโยนี่มันจะลิงก์มากับมายองเนสกะทิ
อ่านะครับผมแล้วปูโตมายา
อะไรขาวๆเหมือนกัน มันก็คือผวนมันก็คือผวน
<laughs>
ข้อสองนี่มีสิทธิ์ถูกเยอะ
อ่า
แล้วข้อสามไม่รู้ว่าใส่อะไรมามึงเลยผวนข้อที่ถูกเผื่อกูได้ยินคุ้นๆมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เลยตอบข้อสอง
ถึงเวลายืนยันคำตอบนะฮะตอบว่า
ตอบข้อสามด้วยปูโตมายาเอาเอาแม่งฮาๆไปเลย
อ้าว มึงเปลี่ยนเลย
เออปูโตมายา
ปูโตมายาข้อสี่และนี่คือคำตอบครับแล้วก็ และ ไม่น่าเชื่อเลยฮะ ถูกต้องนะครับ
เสือกถูก
ในประเทศฟิลิปปินส์นะครับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยจะถูกเรียกว่าปูโตมายานะครับมีต้นกำเนิดนะฮะมาจากจังหวัดเซบูของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะจะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวน้ำขิงสดและน้ำกะทิครับซึ่งจะห่อมาในลักษณะใบตองที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเสิร์ฟมาพร้อมกับมะม่วงสุกที่หั่นอยู่ด้านข้างและมีช็อกโกแลตร้อนอยู่ตรงกลางและอาหารรสเลิศที่เขาจะได้รับแน่นอนที่สุดครับข้าวเหนียวมะม่วงในข้อนี้นะครับตอบถูกนะครับได้กินนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วง
นะครับผม
โอ้ยข้าวเหนียวดูดูแบบ texture ดีนะ
นี่นะฮะ
texture ดี
ปกติปีหนึ่งนี่คุณกินบ่อยไหมข้าวเหนียวมะม่วง
ผมไม่เคยนับเลยว่ะที่บ้านซื้อมาผมก็กินน่าจะน่าจะไม่ใช่ครั้งเดียวต่อปีหลายหลายรอบ
อืมหลายรอบอยู่นะฮะ
ตามหน้ามัน
หมายถึงหน้าฤดูกาล
หน้า
เฮ้ย
เทียบนิดนึงนะขออนุญาต
อ่าได้ได้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เตาะมันน่าจะต้องกินแบบคำเดียวแบบ
อ่านี่นะครับคำเดียวด้วยกันผ่านเลยนะครับ เฮ้ยมันมันขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตามตามันปริ่มมากเลยนะ
อร่อย ผมก็ชอบ texture ข้าวเหนียวมูนแบบนั้นอันนี้แม่งแบบ sticky แบบติดหนึบเลย
อ๋อเหนียวหนึบเลย
ซึ่งผมก็ชอบอีกนิดเดียวแม่งจะโมจิอะมะม่วงออกเปรี้ยวหวานเพราะกินลงมามันมี
อืม
texture ความกรอบแบบน้ำตาลมะพร้าวที่ที่ที่มันกรอบ
อ่าผมไม่รู้เหมือนกันฮะถ้าคุณให้ชิมผมก็จะรู้
เดี๋ยวดิกิมเดี๋ยวดิกิมกิมดูด้วยเออ เอาเลยคุณจะได้รู้ว่าที่ผมพูดไปมันโม้หรือมันจริง
เทปนี้เป็นเทปแรกนะครับที่ห้าข้อเนี่ยกินกันทุกข้อ ที่อร่อยสัตว์เลย
อร่อยอร่อย
<laughs> ผมว่าเขาเลือกมะม่วงมาดีด้วยมันก็เลยทำให้เข้ากันมันเหมือนมัน balance เปรี้ยวหวานได้ดีมากแล้วมีเค็มหน่อยๆของกะทิ
ควรจะได้รางวัล
รางวัลแด่คนแบ่งปัน เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายข้อนี้นะฮะคุณหมูเติ้ลได้กินนะครับ แต่คุณหมูเติ้ลฮะเรามีรางวัลพิเศษมอบให้กับคุณด้วยซึ่งทางห้องอาหารดีไลท์เนี่ยเขามามอบให้คุณเลย
อะไร
แป๊บนึงนี่ก็เล่นใหญ่ไปเขาจัดให้พิเศษเพราะเนื่องจากว่าวันนี้คุณสามารถทำคะแนนได้สามข้อนะครับผมเดี๋ยวมาดูของรางวัลพิเศษจากทางโรงแรมเลยครับผมนี่คือของจากทางห้องอาหารดีไลท์นะครับผมนี่ก็คือ ขมิ้นนะครับผม
ลงทุนนะไปหยิบมาจากยำไอ้สัตว์
ร้ายกาจ
แทนนี่ฮะ The Cookie by Double Tree ซึ่งนี่คือเป็น Signature Cookie เลยจะมีแค่เฉพาะผู้ที่มาเข้าพักใช้บริการเท่านั้น
หรอ
ถึงจะได้ไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณทางโรงแรมนะครับขอบคุณร้านอาหาร
นะครับผม นี่นะฮะทางโรงแรมขอมอบให้เลยนะครับเย
ขอบคุณมากครับ
้ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรายการ Hungry Game วันนี้
Hungry
เป็นยังไงบ้างครับเกมของเราวันนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
ก็โอ้โหเรื่องย่อยได้ดีนะเกมมันบิวอะแบบยิ่งพูดถึงอาหารยิ่งแบบให้เรารออะไรให้เราลุ้นมันก็สนุกดีสนุกดีครับขอบคุณที่ชวนมานะขอบคุณที่ชวนมาครับผม
อืม อืม ยินดีมากยินดีมากเช่นกันแล้วเป็นไงฮะอาหารของเราวันนี้
อร่อยที่ผมชอบที่สุดก็แกงเขียวหวานไม่ใช่เมนูที่ผมได้กินแต่ว่าผมได้ชิมผมรู้สึกว่าแกงเขียวหวานที่นี่แบบรสชาติอินเตอร์มาก
วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับหมูเติ้ล Buffet Channel
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ สถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้นะครับ ห้องอาหาร DEE LITE at DoubleTree By HILTON Sukhumvit Bangkok นะครับผมอยู่ตรงสุขุมวิทซอย ยี่สิบหก นะครับ สาม นาทีจาก บี ที เอส พร้อมพงษ์โอ้โหเดินมาแบบใกล้ ๆ มาก มีเมนูอาหารหลากหลาย โดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นธีมแบบ
ผม
Taste of Thailand ยังมีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจากภาคต่างๆ
ครับผม
ของประเทศไทย และที่สำคัญวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเขาจะเป็นไลน์บุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดแบบว่ากินกันอิ่มหนำสำราญเลยใครชอบซีฟู้ดมากันได้เสาร์อาทิตย์นะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กับช่อง Ramune ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะครับบอกเลยว่าใครอยากเห็นแขกรับเชิญคนไหน หรือว่าอยากให้เราเนี่ยไปถ่ายร้านอาหารอะไรคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับหรือลูกค้าคนไหนนะครับหรือร้านอาหารไหนนะครับที่อยากมาร่วม support สนับสนุนเรานะฮะติดต่อมาได้ครับที่นี่เลยฮะ info dot creativekim at gmail dot com นะครับผมติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับเรารอทุกท่านอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ
Hungry Games
Hungry Game สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ครับ บ๊ายบาย
คือรายการที่อะไรรายการนั้น
สองวันหนึ่งคืนนี่กูจำได้แม่น
โอ้ เออใช่ใช่คือมันเป็นรายการที่บุฟเฟ่เนี่ยมันจะต้องมีเจแปนอยู่แล้วใช่ไหมเอาบุฟเฟ่คนนึงมาประกบแล้วก็มีแขกรับเชิญเสิร์ฟเป็นกูเพราะมึงดูหน้ากูเหมือนเซอร์เซอร์แล้วกูลุยเหรอไม่ใช่กูแค่ขี้เกียจกวนหนวดกูไม่ได้สายลุยคือ ไอ้เหี้ย
แล้วความเลวร้ายขึ้นเลยได้ไหมเทปกูเป็นเทปเดียวที่เหี้ยที่สุด
ใช่ไอ้เหี้ยชินไปทะเลไปด้งเด้งไปแดกอาหารทะเลกันไอ้เหี้ยหมักไปเชียงใหม่คาเฟ่
ไปขึ้น เชียงใหม่คาเฟ่สวยๆที่กูเซ็งมากที่สุดคือตอนจบสุดท้ายแล้วว่าแม่งแบบกลายเป็นว่ารายการเหี้ยเนี่ยอยู่ในแล้วก็หายไปแล้วกูอยากเอาเทปเหี้ยนี้มาให้ทุกคนดูมากเลยว่าแม่งแบบ
สัตว์ คือ กู navigating เลยอ่ะคือกูยิ่งยิ่งกว่า navigating อีกอ่ะเพราะกูจะฟุตจะเหี้ยอะไรกูช่างแม่งละขอให้กูออกที่นี่แล้วกูกลับกรุงเทพ
เนี่ย กูถ่ายใหม่ยังได้เลยอ่ะหมายถึงไปถ่ายที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เนี้ยใครชวนกูไปเที่ยวป่าที่เป็นแบบเนี้ยไม่ไปอีกแล้ว
ใช่ ต่อยหน้าให้ด้วยจัด
ออกข่าวจอสอร้อยไอ้เหี้ยตลกที่หมายเลยกูนั่งอ่านแล้วก็อ่านจนจบเหี้ยไม่มีชื่อกูคือถ้ากูตายไปเนี่ยไม่มีใครรู้เลยไอ้เหี้ย
เชื่อไหมข่าวจสร้อยกูไม่ได้อ่านอันนั้นรายการเฮียนะกูไม่ได้ดูฟุตกูไม่ดูคือกูกูไม่อยากจำอ่ะกูไม่อยากจำเฮียอันนี้อีกต่อไปอ่ะ
ไม่ยุ่งอ่ะ
ไอสัตว์
เหี้ย